นี่มันเกลียดจริงๆ กูจะฆ่ามันได้แล้วเว้ย เฮ้ยไอสัตว์ เดี๋ยวกูจะฆ่ามึง กูจะกูนี่ก็ไม่รู้แล้ว ใช่ เดี๋ยวกูจัดการเลยนะเว้ย เดี๋ยวกูจัดการเลย เออ ดีเลยว่ะ โอ้ ชิบหายแล้ว ช่วยกูด้วย ไปนะ มึงฆ่าเพื่อนกู มึงตาย เฮ้ย มึงตายต่างหากเว้ย มึงตายไปต่างหากไอ้สัตว์ เชี่ย แม่ง ไอ้นี่มันมาเกรียนจัดเลยว่ะ ไอ้พวกนี้นี่เป็นกระสอบทรายไปเลยเว้ย เชี่ย แม่งเอ้ย มึงตาย เดี๋ยว Ultimate Fire เออเออเฮ้ย นี่มันมาได้ไง เฮ้ย สัตว์ สวยแล้วชิบหาย มึงตาย เชี่ย แม่งเอ้ย สวยเลยกู เชี่ย มันลบยำกระหม่อมกูแล้วมันล้อมหลัง เชี่ย เฮ้ย กูเกือบตายสัตว์ มึงทำอะไรกับกูไว้ฮะเมื่อกี้นี่ เย้ย ทำไมพลังกูมันยิงไม่เข้าเลยวะ เชี่ย คิดแล้วว่ามึงจะฆ่ากูได้อะเว้ย มึงตายสัตว์ เอ้ย เสียงใครวะ มึงตายต่างหากเว้ย ไอ้พวก Skibidi เชี่ย แม่ง ไอ้ Titan Cameraman มันจะฆ่าเพื่อนกูไปบ่อยแล้วเนี่ย เฮ้ย มันฆ่าบ่อยเกิน มึงต่างหากตายเว้ย มึงทำอะไรกับลูกน้องกูวะ เฮ้ย มึงตายเว้ย เฮ้ยเหี้ย เก่งมากเลยไอ้พี่ใหญ่ เออ ขอบคุณที่ชม เฮ้ย มึงตายเว้ย พลังจากแมว 02 ไอ้เชี่ย แม่งกูพูดว่าไอ้แมว 02 ไปเลยนะเนี่ย โอ้ย มันกากเกิน เฮ้ย น้อยแน่ ข้าเจ็บเหลือเกิน ยืนนิ่งๆเอาไว้นะ ไอ้เจ้าลำโพงหน้าหี มึงเรียก เลิกกูเรียกว่าหน้าหีได้ไหมวะ เออ กูแค่พูดเล่นนั่นแหละ เออ พลังนี้มัน กูรู้สึกดูดยาเหลือเกิน ขอบคุณที่ให้นะ ดูดยาไปเลย เฮ้ย เฮ้ย เชี่ย มึงตาย เดี๋ยวเจอพลังดูดยาของกูหน่อยเป็นไงเว้ย เจอ 4.0 เชี่ย แม่ง ไอ้ Titan Speakerman ตึงจัดเลยว่ะ เชี่ย เดี๋ยวกูขอหยิบอาวุธหน่อยนะเว้ย เอื้อ อาวุธนี้ใช่ดีจริงๆในปืนพิษเนี่ย โอ้ย โอ้ย ระเบิดมาอีก มึงตาย เชี่ย แม่ง กูจะฆ่ามันให้หมดเลยเว้ย กูจะฆ่ามันให้สูญพันธุ์ไปเลยไอ้พวก Skibidi กูจะให้มันสูญพันธุ์ไม่แต่ G-Man ก็ตาม กูจะสะสมไปหมดเลย สะสมการฆ่าไปหมด โอ้ย ตอนนี้ฉันดูปรสิตฉันก็มือเปื้อนเลือดหนักกว่าเดิมอีก นี่หนักกว่าอีก ให้ไปเลย 10 เต็ม 10 เฮ้ย เสียงใครวะ บรู Skibidi bomb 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 เย็ดเย็ดเย็ด Skibidi ดี Skibidi ดอ เออดอปูดอดอปูดอดอ เชี่ย แม่ง ไอ้นี่มาติดดีเจว่ะ เฮ้ย กูยังไม่ตาย เฮ้ย มึงตายควาย มึงต่างหากเว้ย โอ้ย เชี่ย เฮ้ย ไอสัตว์ มึงทำอะไรกับกูวะ มึงเป็นใครวะ ไอ้เชี่ย กูไม่บอกแล้วเว้ย แต่กูจะฆ่ามึง มึงตายแน่ไอ้สัตว์ มึงตายเว้ย กูรู้นะเว้ย ว่าภาระของมึงอะ กูรู้มาหมดแล้ว อย่า มูฮ่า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  เฮ้ย ไอ้เชี่ยแม่ง ศัตรูเผ่าพันธุ์ที่สามเว้ย พี่อะไรแอนไม่ถูกใจสิ่งนี้แน่นอน แม้แต่ท่านซีเครตเอเจนต์ เฮ้ย กูมาแล้ว เฮ้ย มันอยู่ที่ไหนวะ เดี๋ยวกูจัดการ ไม่ต้องหรอก ไปจัดการตรงนู้นเลยเว้ย โอเคจ้า เฮ้ย ระวังตัวดีด้วย ไม่มีปัญหา กูจะฆ่ามันให้หมดเลยเว้ย ไอ้สัตว์ เชี่ย แม่งเอ้ย เฮ้ย ไฟดับเฉย เฮ้ย ไฟกระพริบ ไฟกระพริบ สวยแล้ว สวยแล้ว เฮ้ย ขึ้น ตึง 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 เฮ้ย อย่างน้อยก็มีลาสปีก อย่างน้อยก็มีแบล็กสปีกเกอร์แมนปล่อยได้อะ ปล่อยแสงอยู่เนี่ย เอาอย่างน้อยเปิดไฟฉายดีกว่า เออ ไฟฉายดีนะที่มี เอ๊ะ เมื่อกี้เจอผีหลอกวิญญาณเหรอ ไม่มีหรอมั้ง เฮ้ย อะไรอะ